ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในระบบอำมาตยาธิปไตยซึ่งมีกองทัพและศาลเป็นเครื่องมือหลักในการที่จะปกครองประเทศแล้วยึดอำนาจประเทศแล้วถ่ายทอดมาเรากำลังรบกับคนธรรมดาเนี่ยแต่แอบอ้างสถาบันแต่มันคุมระบบศาล สามารถเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาได้แล้วมีกองทัพหนุนหลัง ถ้าเกิดฆ่าธรรมดาก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ให้มึงออกนอกประเทศไป แต่เมื่อทำไม่สำเร็จก็ใช้กำลังทหารเข้าปฏิวัติฉะนั้นระบบอำมาตยาธิปไตยเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งนัก แล้วมันได้ ทำผิดคำพูดของรัชกาลที่7ที่มอบให้เนี่ยมา77 ปีฉะนั้นในยุคเราเนี่ยคนตายมาหลายยุคแล้วก็ยังทำลายล้างอำมาตยาธิปไตยไม่ได้ระบบอำมาตย์มันแข็งแกร่ง จำไว้นะที่เราสู้อยู่เนี่ยระบบอำมาตย์มันแข็งแกร่งจริงๆแต่สถาบันเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราทั้งสิ้นนะจำไว้จนวันตายนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องชนะเรายึดอำนาจของอำมาตย์กลับมาเป็นประชาธิปไตยที่แน่นอนครับ